พรรคเพื่อไทยจำนวนแปดท่านเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันสุภาพร พวงวุฒิปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมพศ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนแปดท่านดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล สอง นายเอกชัยทรงอำนาจเจริญ สาม นายมนนางมณพรเจริญศรี สี่ นายสุรวิทย์คนสมบูรณ์ ห้า นางสาวสกุณาสารนันท์ หก นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน เจ็ด นางสาวกิตธัญญาวาจาดี แปด นายสมบัติศรีสุรินทร์ขอผู้รับรองค่ะ
ครับ